ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ก็วันที่ 23นะครับ ตอนเช้ามาดู บรรยากาศเช้านี้ที่สุรินทร์ครับผมนะที่บ้านเกิดวันโก้นะครับ เมื่อคืนก็เกิดฝนตกนะครับ ฝนตกลงมานะครับพอตอนเช้าน้ำหมอกนะครับ นี่เหมือนภาคเหนือเลยครับผม นะครับ อากาศ ดีมากเลยนะครับ เกิดปรากฏการณ์อะไรอีกเนาะนี่เนาะ นะครับ มีหมอก ปิดปกคลุมไปหมดเลยนะครับผม นะครับ การมองเห็นก็อยู่ประมาณสัก 10 เมตร 20 เมตรประมาณนี้ครับ นี่ น้ำหมอกนะครับ ก็ได้เห็นอะไรดีๆนะครับ มาอยู่บ้านเกิดนะครับหลายปีแล้ว โอ้นะครับรถมา ต้องเปิดไฟนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ฝนปะทะ ร้อนปะทะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เกิดอาการหมอกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ <coughs> น้องเรืองของเราครับ ตัวกลมเลยนะครับผมนะครับ น่าจะ ดูแล้วน่าจะสมบูรณ์พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับดูคุณยายโอ้เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยนะครับ ผม เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยนะครับ อันนี้ถ้าอยู่ข้างนอกนี่มองกันไม่เห็นแน่นอนนะครับ นี่ นะครับ ครับผมนี่ครับมาถึงทุ่งนาครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับ ที่สุรินทร์นะครับคุณแม่จ๋า พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะครับโน่นแต่ว่ายังมืดอยู่นะครับผม นะครับ เพราะว่าน้ำหมอกลงจัดเลยนะครับ วันนี้กอดโก้ก็มาดูเครื่องสูบน้ำนะครับสูบน้ำใส่ข้าวนะครับผม ครับดูว่ามี น้ำพอหรือยัง นะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มจะเต็มบ้างแล้วนะครับ โอ้พระอาทิตย์สูง